เต็มปากแล้วครับผมกบยาง กบมันดีครับจากค่ายไวเปอร์ครับผมนะ ใส่เบลเลอร์เฮอร์แล้วครับก็สาย PE ไวเปอร์ครับผมไวเปอร์พรีเมียมนะครับสายตัวใหม่ของไวเปอร์ครับผม ตี กัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้วโดนครับนะ ใส่ เอาจนได้นะ ตึงครับตึงตึงจนได้ตัวนี้ กัดแล้วนะ ไม่ต้องกล้ากัดด้วย โดนครับโดนนี่ ครับผมก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยครับผมกับผมนบอลนะครับผมนะในช่องนายหัวฟิชชิ่งนะครับผม มืด ก็วันนี้ก็พาออกมา test สาย PE นะเป็นสาย PE ของ ค่ายไวเปอร์เป็นสาย PE ตัวใหม่ครับสาย PE ไวเปอร์พรีเมียมนะครับตัวนี้ครับผม ก็ตัวนี้ จะเป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับนะก็เดี๋ยวจะลอง test ดูก่อนว่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวหลังคลิปท้ายคลิปผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาลุยกับเจ้ากบยางมันดีครับนะจากทางค่ายไวเปอร์เหมือนกันครับผม ก็เดี๋ยวไปลองรับชมดูครับว่าจะไปผลงานเป็นยังไงบ้างครับผมกับสาย PE ตัวใหม่แล้วก็กบยาง มันดีนะครับผมแล้วก็อีกอย่างครับผมนี่เสื้อจากทางค่ายไวเปอร์ครับผม ก็อากาศร้อนๆก็หาซื้อกันได้นะครับผม ก็ไปรับชมกันเลยครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าไปครับผม ครับนะ กระชาก ครับนะ คายวะ โอ้ยกัดแล้วคายกัดแล้วคาย นั่นนะ ไม่อยู่กับตัวเลย จะเดินไปนะ กัดครับโดนแล้วครับผมมาแล้ว ติดหญ้าติดหญ้า กัดจนได้กัดอยู่หลายรอบครับผมกัดไม่โดนเหยื่อนะกัดอยู่หลายรอบติดจนได้ครับนี่ ไซส์ สวยๆแล้วครับผม กบยางมันดีครับสีเหลืองครับจากค่ายไวเปอร์ครับนะนี่แล้วก็ สาย PE ไวเปอร์พรีเมียมครับ สวยๆแล้วครับผมเหนียวๆเส้นเล็กๆเลยครับสุดยอดครับผม กัดแล้ว กัดแล้วกัดโดนครับนะ ไป มาอีกหนึ่งแต้ม ขึ้นมา ขึ้นมา นี่ใสสวยนะครับนะ เต็มปากเต็มคำเลย ฝั่งแหนครับผมนี่ โอ้โหเข้าไปเต็มปากแล้วไซส์ใหญ่ด้วยครับ นี่ครับนะ เต็มปากแล้วครับผมกบยาง กบมันดีครับจากค่ายไวเปอร์ครับผมนะ ไซส์เบลเลอร์เฮอร์แล้วครับก็สาย PE ไวเปอร์ครับผมไวเปอร์พรีเมียมนะครับสายตัวใหม่ของไวเปอร์ครับผม ตีลื่น เหนียว เส้นเล็กๆสเปคเลยครับผมสุดยอดครับ ตัวใหญ่เลยตรงนั้น ตัวใหญ่อะตัวใหญ่นะนะ กระโดดกัด มันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น ไซส์ใหญ่เลยครับผม เห็นตัวเลยกระโดดขึ้นมา ติดแล้วครับเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแต่ติดยาผมไม่รู้ โดนครับนะนี่ไง โอ้โดดเหมือนตัวใหญ่ครับแต่ตัวไม่ใหญ่ตอนแรกผมเห็นตัวหลังตัวเบ้อเร่อเลยนะ ไม่น่าใช่ตัวนี้ครับผมที่มันโดดนะครับผม เพราะเห็นหลังใหญ่มากเลยเมื่อเดี๋ยว โอ้โหกลายเป็นตัวเล็กซะงั้น เราก็นึกว่าตัวใหญ่ เห็นตอนมันกระโดดกัดเหยื่อทีแรกครับผมไซส์หลังเบ้อเร่อเลยนะหลังดำเมี่ยมเลย ก็ไม่เป็นไรครับตัวนี้ก่อนครับถ้าหมายยังไม่แตกเดี๋ยวตีซ้ำสัก 2-3 ไม้ครับ ก็เป็นเจ้ากบยางมันดีครับนะนี่ สีเหลืองครับผม ไซส์ก็ปลาเค็มครับผม แล้วก็ สาย PE Viper Premium นะครับ ตัวนี้หน้าตัด diameter จะเท่ากับของญี่ปุ่นเลยนะครับนะเล็กๆสเปคเลยครับผมสุดยอดครับ ช่องนี้ได้ไซส์สวยๆไปหลายตัวอยู่ นะบอมก็ได้ผมก็ได้นะเดี๋ยวมาลองดูวันนี้จะมีตัวอีกป่ะ โอ้ยลื่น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  จะตียากติดกิ่งไม้หน่อย ตามครับตาม ไม้แรกก็ตามแล้ว เอาจนได้แล้วนะ ตึงครับตึงจนได้ตอนนี้ อุ้ยหลุดติดกิ่งไม้ อุ้ยเสียดาย ติดกิ่งไม้ครับวิ่งเข้ากิ่งไม้โอ้โห แหม นั้นได้ไซส์อีกแล้วนะ จะได้ครับผม ไม่น่าจะมีตัวแล้วนะ หมายนี้ กัดแล้วนะ เดี๋ยวต้องกากัดด้วย โดนครับโดนนี่ มาอีกหนึ่งแต้มครับผมใสสวยเลยตัวนี้ เรียบร้อยครับผมยกขึ้นมาเลยนี่ครับผม หนึ่งแต้มครับสวยๆเลยหมายข้างทางครับนะ นี่ครับผมกบยางมันดีครับสีเหลืองครับนะ กับสาย PE Viper Premium ครับผม สุดยอดเลยครับงัดมันๆเลยครับสายเล่นเล็กๆตีไกลตีลื่น สุดใจครับผมสุดยอดครับ โดนด้วยตัวเล็ก <laughs> นึกว่าตัวใหญ่ครับนะใส่ปอกใส่ไม่ปอกมากใส่ปอกเลยครับตัวนี้ นี่ เต็มปากเต็มคำเลยไม่จะตายเลยงัดเนี่ยเต็มปากเลย ดูเหยื่อตัวใหญ่ๆมันยังกัดเข้าไปเต็มปากครับดูดินี่ <coughs> ครับผมใส่เล็กๆเดี๋ยวปล่อยเข้าไปครับผม สุดยอดครับกบยางมันดี ครับก็สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้ก็ออกมาลอง test สาย PE ตัวใหม่ครับจากทางค่าย Viper นะก็เป็นสาย PE ตัวนี้นะครับสาย PE Viper Premium นะครับผมเป็นสายตัวใหม่จากทางค่าย Viper ครับ ก็เป็นสายตัวนี้จะเป็นสเปคเดียวกับ สายญี่ปุ่นนะครับผมเส้นจะเล็ก diameter จะเล็กนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับนะ ก็จากที่ลองใช้วันนี้ครับครึ่งวันนะครับ ก็รวยกับหมายข้างทาง อย่างแรกที่เห็นเด่นชัดเลยคือสีไม่ตกแน่นอนครับผมนะสีไม่ตก สองคือตีพาดกิ่งไม้พาดอะไรมาใช้มาครึ่งวันยังไม่เป็นขุยแม้แต่หน่อยเดียวนะครับผม ก็ที่เห็นเด่นๆคือขึ้นขุยช้าแน่นอน สีไม่ตกแน่แล้วก็สายเส้นเล็กครับผมตีลื่นครับสายลื่นตีไกลครับตีลื่นส่งสายส่งเหยื่อได้ดีครับผมก็ ไม่รู้จะบอกอะไรครับถ้าก็ต้องลองใช้กันดูครับนะว่า บอกไปก็ ไม่เห็นต้องลองใช้กันเองครับว่าจะถึงจะรู้ว่ามันจะดีขนาดไหนครับผมนะตัวนี้ก็มีตั้งแต่เบอร์ 0.6 ถึง PE 3 นะครับนะ มีระยะ 1 ความยาว 150 เมตรกับ 200 เมตรนะครับนะ ก็ลองหาซื้อกันได้ทางเพจ Viper PE Thailand ครับผม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับผมนะก็เป็น เจ้า กบยางมันดีครับนะของทางเพจไวเปอร์เลยนะครับนะก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูครับผม เหยื่อน้ำหนักดีครับตีไกลดีครับผม ใช้ได้เลยครับเนื้อยางนิ่มมากเบ็ดเปิดแน่นอน 100% ครับผมนี่ ก็ลองหาซื้อกันดูครับผมก็ฝากติดตามช่องนายหัวฟิชชิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผมขอบคุณมากครับนะ สวัสดีครับ